ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการคัดเลือกศูนย์เรียนรู้ระบบสุขภาพตามวิถีชุมชนระดับเขต มัสยิดซีเมนนูรูลฮูดาบ้านตะมะยูงได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์เรียนรู้ระบบสุขภาพตามวิถีชุมชน ในปีพุทธศักราช 2564 ข้อมูลทั่วไปมัสยิดซีเมน ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านตะมะยูง ตำบลตะมะยูง อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส โดยมีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดกับบ้านคลองหงส์ ทิศใต้ติดกับบ้านจือแรง ทิศตะวันออกติดกับบ้านลูโบ๊ะบาตู และทิศตะวันตกติดกับบ้านตอหลัง มัสยิดซีเมนห่างจากตัวอำเภอศรีสาคร 6.2 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดนราธิวาส 48 กิโลเมตร ข้อมูลประชากรทั้งหมดมี 219 หลังคาเรือน มีประชากรทั้งหมด 1,044 คน โดยแบ่งเป็นเพศชาย 528 คน เพศหญิง 516 คน ประชากรทั้งหมดนับถือศาสนาอิสลาม 100% ข้อมูลประชากรแยกตามกลุ่มอายุ ประชากรอายุ 0-4 ปี จำนวน 69 คน อายุ 5-14 ปี จำนวน 152 คน อายุ 15-59 ปี จำนวน 670 คน และอายุ 60 ปีขึ้นไป จำนวน 153 คน ทำเนียบอิหม่ามประจำมัสยิดซีเมน ตั้งแต่อดีตถึงปีพุทธศักราช 2015 โดยมีนายวาโมง วาแม เป็นอิหม่ามคนแรกประจำมัสยิดซีเมน และต่อมาในปีพุทธศักราช 2515 หลังจากอิหม่ามวาโมง วาแมได้เสียชีวิต นายมามะสูดี วาแม ได้รับแต่งตั้งเป็นอิหม่ามประจำมัสยิดซีเมนจนถึงปัจจุบัน คณะกรรมการประจำมัสยิดซีเมน ทั้งหมด 15 คน ประกอบด้วย อิหม่าม คอเตบ บิลาล เลขานุการ รองเลขานุการ ฝ่ายพัสดุ ฝ่ายการเงิน ฝ่ายประชาสัมพันธ์ วิทยากรให้ความรู้ และฝ่ายอาคารสถานที่ บทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการมัสยิด 1. กำหนดนโยบายและแผนการพัฒนามัสยิด 2. กำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเดือนละครั้ง 3. ประชุมแลกเปลี่ยนความรู้ 4. ให้การสนับสนุนประชาสัมพันธ์ในเรื่องสุขภาพ 5. จัดกิจกรรมต่างๆ ที่ได้ลงมติ 6. การให้ความรู้ในด้านศาสนา 7. การมีส่วนร่วมทุกกิจกรรมในหมู่บ้าน กิจกรรมการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม ด้านโครงสร้างอาคารและสถานที่ 1. มีการดูแลความสะอาดทั้งภายในและนอกมัสยิด 2. มีที่ออกกำลังกายและที่พักผ่อนหย่อนใจ 3. มีศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมผู้สูงอายุ 4. มีห้องประชุมและห้องคณะทำงานอิหม่ามคอเตบบิลาล 5. มีอาคารอเนกประสงค์ขนาดใหญ่เพื่อจัดการอบรมและให้ความรู้ต่างๆ กิจกรรมการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม ด้านน้ำดื่มน้ำใช้ 1. มีการบริการน้ำดื่มสะอาดถูกหลักอนามัย 2. มีการเปลี่ยนน้ำทำความสะอาดที่อาบน้ำละหมาดทุกสัปดาห์ 3. มีการบำบัดน้ำเสีย 4. มีระบบนำน้ำกลับมาใช้ใหม่เพื่อใช้รดน้ำต้นไม้ กิจกรรมการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม ด้านห้องน้ำห้องส้วม 1. มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ 2. มีห้องน้ำแยกชายหญิง 3. มีห้องอาบน้ำสำหรับแขกผู้มาเยือน กิจกรรมการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม ด้านการจัดการขยะ 1. มีถังขยะสำหรับการแยกขยะ 2. มีการรีไซเคิลขยะ 3. การกำจัดขยะโดยมีอบต.ตะแมยูง มีหน้าที่มาเก็บขยะในถังขยะที่แยกไว้ สรุปผลการตรวจสุขภาพคณะกรรมการมัสยิด โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 15 คน พบว่ามีโรคประจำตัวความดันโลหิตสูง 4 คน สูบบุหรี่จำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 46.66 และเลิกสูบบุหรี่จำนวน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 53.34 สรุปผลการตรวจสุขภาพรองคณะกรรมการมัสยิด โดยมีกลุ่มเป้าหมาย 15 คน สูบบุหรี่จำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 60.00 และเลิกสูบบุหรี่จำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 40.00 ในนามมัสยิดซีเมน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้คัดเลือกเป็นศูนย์เรียนรู้ระบบสุขภาพตามวิถีชุมชน ปีพุทธศักราช 2564 และได้คัดเลือกให้เป็นตัวแทนระดับเขต ในการนี้ มัสยิดซีเมน ได้ดำเนินงานกิจกรรม โดยการจัดทำแผนดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ โดยได้รับคำแนะนำจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีสาคร และรพ.สต.บ้านตะมะยูง ดังต่อไปนี้ กิจกรรมการออกกำลังกายตามวิถีชาวบ้าน โดยใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายที่ได้มาจากภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือเรียกว่านวัตกรรมที่ชาวบ้านได้สร้างขึ้น โดยมีชาวบ้านผู้สูงอายุมาออกกำลังกายในทุกๆเย็น เพื่อเสริมสร้างให้มีสุขภาพที่แข็งแรง กิจกรรมออกกำลังกายโดยใช้เครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัย กิจกรรมชุมชนประจำเดือน ถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญโดยมีกลุ่มเป้าหมายคณะกรรมการมัสยิด ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น รพ.สต.อสม. และตัวแทนชาวบ้าน เพื่อหารือในด้านปัญหาต่างๆ และหาแนวทางแก้ไขเพื่อพัฒนามัสยิดและชุมชน กิจกรรมคัดกรองตรวจสุขภาพในผู้สูงอายุเดือนละครั้ง โดยอสม.ในพื้นที่และเจ้าหน้าที่รพ.สต.บ้านตามะยูง กิจกรรมคัดกรองตรวจสุขภาพความดันและเบาหวาน เนื่องจากโรคความดันเบาหวานถือเป็นโรคประจำตัวที่พบได้มากในปัจจุบัน กิจกรรมให้ความรู้ให้กับผู้สูงอายุ โดยมีกิจกรรมสัปดาห์ละ1ครั้ง ทุกวันศุกร์ กิจกรรมนี้จะมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้หญิง กิจกรรมให้ความรู้กับเยาวชน โดยมีกิจกรรมสัปดาห์ละ1ครั้ง ทุกคืนวันพุธ โดยกิจกรรมนี้จัดตั้งเพื่อให้เยาวชนได้ตระหนักในการใช้ชีวิตให้ห่างไกลยาเสพติด กิจกรรมให้ความรู้ให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งต่างจากกิจกรรมให้ความรู้ให้กับผู้สูงอายุของแต่ละสัปดาห์ โดยมีกลุ่มเป้าหมายทั้งชายและหญิง กิจกรรมให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคโควิด-19 โดยมีกรรมการมัสยิด กลุ่มอสม.พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่รพสต.ช่วยกันให้ความรู้กับชาวบ้านตามวิถีศาสนาอิสลาม โดยเดินให้ความรู้ตามบ้าน หรือเรียกกิจกรรมนี้ว่า เคาะประตูบ้าน กิจกรรมรณรงค์การฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้สูงอายุ โดยเน้นกลุ่มเป้าหมาย 60 ปีขึ้นไป เพื่อลดการติดเชื้อรุนแรงในผู้สูงอายุ กิจกรรมรณรงค์การฉีดวัคซีนในกลุ่มทั่วไปบ้านตะมะยูง ถือเป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่มีเปอร์เซ็นต์การได้รับวัคซีนป้องกันโควิด-19 ในกลุ่มผู้สูงอายุ และในกลุ่มทั่วไปเกินร้อยละ 70% กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เช่น กิจกรรมพัฒนาสุสานกูโบ กิจกรรม Big Cleaning Day กิจกรรมทำปินตูกุรบานหรือซุ้ม กิจกรรมลดละเลิกบุหรี่ ถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญต่อประชาชนทุกกลุ่ม กิจกรรมเลิกบุหรี่ทางคณะกรรมการมัสยิดได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ได้จัดให้ความรู้โดยวิทยากรจากรพสต.และได้รับบรรยายธรรมเกี่ยวกับบุหรี่ในด้านศาสนา โดยผู้นำศาสนา กิจกรรมรณรงค์ลดละเลิกบุหรี่ โดยนักเรียนตาดีกา ครู และคณะกรรมการมัสยิด อสม.และผู้นำในชุมชน กิจกรรมศึกษาดูงานในพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยน และนำมาปรับปรุงพัฒนาในพื้นที่ของตนเองให้ดีขึ้น กิจกรรมให้ความรู้หรือบรรยายธรรมโดยวิทยากรผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านศาสนาระดับสูง หรือเรียกว่าบาบอ มัสยิดซีเมนมีคณะทำงานภาคีเครือข่ายดูแลผู้สูงอายุ โดยมีคณะกรรมการมัสยิด เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ทรงคุณวุฒิในหมู่บ้าน อสม.และชาวบ้านจิตอาสา ร่วมกันดูแลผู้สูงอายุ โดยมีกิจกรรมดำเนินงานดังนี้ กิจกรรมประชุมวางแผนเพื่อดูแลผู้สูงอายุ กิจกรรมคัดกรองสุขภาพและเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุ กิจกรรมให้ความรู้ผู้สูงอายุ กิจกรรมคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ และในวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ทางคณะกรรมการมัสยิดได้ร่วมมือร่วมแรงกับเยาวชนและผู้นำชุมชน ร่วมกันจัดงานเดินวิ่งปั่นการกุศล เพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและเสริมบุญ หารายได้สมทบทุนในการซ่อมแซมมัสยิด
Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah.